ค่ะวันนี้เรามาทำแกงส้มนะคะเพื่อนๆมาเข้ามาเลยค่ะตรงนี้ค่ะใกล้ๆนะคะอันนี้คือเราตำน้ำพริกเองนะคะเพื่อนๆก็คือน้ำพริกแกงใต้เนาะแต่ว่าพี่จะทำเป็นลูกผสมนะคะ วันนี้เราใช้ปลาโดราโดทั้งหมด3ตัวเนาะพริกประมาณ10กว่าเม็ดนะคะพริกสีแดงแล้วก็พริกจินดาเนาะแล้วก็เกลือนะคะกะปินะคะเกลือกะปิ แล้วก็หอมแดงกระเทียมนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาใส่อันนี้คือผักบุ้งที่เราเก็บมานะคะ คือผักบุ้งที่เราเก็บมาเคล็ดลับก็คือว่า ต้มปลาให้สุกแล้วแล้วเราค่อยใส่นะคะเพื่อนๆผักบุ้งนะคะ เพราะว่าผักบุ้งชนิดนี้มันเป็นผักบุ้งเยอรมันมันจะค่อนข้างที่จะสุกเร็วนิดนึงนะคะ นะคะเพื่อนๆ ก็ นะคะ โอเค ถ้าเดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวจะมาเทสให้ดูนะคะว่าแซ่บ แซ่บร้อยไหมคะร้อยนะ ร้อยแรงนะคะ